สวัสดีครับ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่า แผนการสอนที่เราเตรียมมาอย่างดีสุดๆ เนี่ย พอเอาไปใช้จริง กลับไม่เป็นที่สนใจของนักเรียนเท่าที่ควร ปัญหานี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่เนื้อหาที่เราสอนนะครับ แต่อาจจะอยู่ที่วิธีคิดของเราเอง วันนี้เราจะมาสำรวจสิ่งที่เรียกว่า Design Thinking หรือการคิดเชิงออกแบบกันครับ มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ที่กำลังเข้ามาปฏิวัติวงการศึกษาเลย โดยการเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่เราจะสอน ไปสู่คนที่เรากำลังสอนครับ วิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหา คือการทำความเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง โอ้โห คำพูดนี้คือหัวใจของ Design Thinking เลยครับ คือแทนที่เราจะรีบกระโดดไปหากิจกรรมใหม่ๆ มาแก้ปัญหาเด็กไม่สนใจ เราลองถอยกลับมาสักก้าวหนึ่งนี่ไหมครับ เพื่อทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมพวกเขาถึงไม่สนใจตั้งแต่แรก แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าหากปัญหาที่เราพยายามแก้ไขกันอย่างหนักเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริงแล้วครับ ลองนึกภาพคุณครูที่แบบออกแบบกิจกรรมมาอย่างดีเลยนะ สุดยอดมาก แต่พอถึงเวลาจริง เด็กๆ กลับเฉยๆ ไม่ได้ตื่นเต้นไปกับเราเลย เอ๊ะ แล้วปัญหานี้มันเกิดจากอะไรกันแน่ สถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราอาจจะเรียกว่าเป็นการแก้ปัญหาผิดจุดครับ ซึ่งเอาจริง ๆ มันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยนะ ในแวดวงการศึกษา คือด้วยความตั้งใจที่ดีของเรานี่แหละ เรามักจะรีบสร้างกิจกรรมใหม่ๆ โดยที่อาจจะยังไม่ได้เจาะลึกลงไปถึงต้นตอที่แท้จริงเลยว่าทำไมนักเรียนถึงไม่มีส่วนร่วมกับบทเรียนของเรา แล้วก็นี่แหละครับที่ Design Thinking จะเข้ามาเป็นพระเอกของเรา มันคือแนวทางการแก้ปัญหาที่ยึดคนเป็นศูนย์กลางเสมอครับ โดยจะเริ่มจากการทำความเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของผู้เรียน ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาที่เห็นอยู่ตรงหน้า เพราะทางออกที่ดีที่สุด มันต้องมาจากความเข้าใจที่ลึกซึ้งที่สุดครับ หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะของ Design Thinking เนี่ย มันคือการเปลี่ยนมุมมองของเราแบบพลิกฝ่ามือเลยครับ เราจะเปลี่ยนจากการตั้งคำถามว่าจะสอนเนื้อหานี้ยังไงดี ไปการตั้งคำถามว่า เอ๊ะแล้วผู้เรียนของเราเป็นใครกันนะ พวกเขาสนใจอะไร และเราจะสร้างการเรียนรู้ที่มันตอบโจทย์พวกเขาได้ยังไง เพราะว่าเป้าหมายสุดท้ายของเราอะครับ มันไม่ใช่แค่การสอนบทเรียนให้มันจบๆไป แต่คือการสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีความหมาย ซึ่งแน่นอนว่ามันลึกซึ้งแล้วก็ส่งผลกระทบต่อผู้เรียนได้มากกว่ากันเยอะเลยครับ เอาละครับ แล้วเราจะเริ่มต้นการเดินทางนี้กันได้ยังไง ต้องบอกว่า Design Thinking เนี่ยมันไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆ สวยๆ นะครับ แต่มันคือเส้นทาง ห้า ขั้นตอนที่มีโครงสร้างชัดเจนมากๆ ที่จะพาเราไปสู่นวัตกรรมการสอนที่ตอบโจทย์ผู้เรียนได้อย่างแท้จริงครับ
นี่เลยครับ กรอบการทำงาน ห้า ขั้นตอนจาก D-School ของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับ เริ่มจาก Empathize เพื่อทำความเข้าใจผู้เรียนแบบลึกซึ้งมาก ๆ Define เพื่อกำหนดปัญหาให้มันชัดๆ คมๆ Ideate เพื่อระดมไอเดียแก้ปัญหาแบบสร้างสรรค์ Prototype เพื่อสร้างต้นแบบไอเดียให้มันจับต้องได้ และสุดท้าย Test เพื่อนำไปทดลองแล้วก็เรียนรู้จากผลลัพธ์ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันทีละขั้นเลยครับ
ขั้นตอนแรกและผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะ คือ empathize ครับ มันคือการที่เราต้องถอดหมวกความเป็นครูของเราออกก่อน แล้วสวมบทบาทเป็นเหมือนนักสำรวจ เข้าไปในโลกของผู้เรียนเลยครับ เพื่อที่จะทำความเข้าใจประสบการณ์ แรงจูงใจหรืออุปสรรคต่างๆ จากมุมมองของพวกเขาจริง ๆ ไม่ใช่จากมุมมองของเรา
มีเครื่องมือหนึ่งที่เจ๋งมากสำหรับขั้นตอนนี้ครับ เขาเรียกว่า Empathy Map มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ทั้งทีมเนี่ยเห็นภาพเดียวกันเลยว่า ผู้เรียนคนหนึ่งเขาพูดอะไร คิดอะไรทำอะไร แล้วก็รู้สึกยังไง โอ้โห มันทำให้เราเข้าใจพวกเขาได้ชัดเจนขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ
พอเราได้ข้อมูลเชิงลึกมาเพียบแล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนที่ สอง ก็คือ define ครับ นี่คือการเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมากลั่น มาสังเคราะห์ให้กลายเป็นโจทย์ปัญหาที่มันคมคายแล้วก็ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น เปลี่ยนจากนักเรียนไม่สนใจเรียนไปเป็น เราจะทำยังไงดีนะ ให้นักเรียนรู้สึกว่าวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพวกเขาจริง ๆ
และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่สนุกที่สุดครับ ขั้นตอน ideate คือการปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ ระดมสมองหาทางออกให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย ไม่ว่าไอเดียจะดูแปลกหรือจะดูบ้าแค่ไหนก็ตามนะครับ ในขั้นตอนนี้เนี่ยปริมาณสำคัญกว่าคุณภาพครับผม
พอได้ไอเดียมาแล้วก็ถึงเวลาทำให้มันจับต้องได้ในขั้น prototype หรือว่าการสร้างต้นแบบนั่นเองครับ ย้ำนะครับว่าไม่ต้องสวยงามสมบูรณ์แบบ อาจจะเป็นแค่การวาด storyboard ง่ายๆ การแสดงบทบาทสมมุติ หรือการสร้างกิจกรรมจำลองขึ้นมาก็ได้ หัวใจสำคัญก็คือการสร้างสิ่งที่พอจะนำไปทดลอง และเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วครับ
และขั้นตอนสุดท้ายก็คือ Test ครับ เราจะนำต้นแบบนี้ไปให้นักเรียนได้ลองใช้จริง ๆ เลย เพื่อคอยสังเกตแล้วก็เก็บข้อมูลว่าอะไร work อะไรไม่ work นี่ไม่ใช่การสอบตกหรือสอบผ่านนะครับ แต่มันคือวงจรของการเรียนรู้ เราเอา feedback ที่ได้กลับไปปรับปรุงต้นแบบ แล้วก็ทดสอบอีกครั้ง วนไปเรื่อย ๆ แบบนี้แหละครับ จนกว่าเราจะได้ทางออกที่ดีที่สุด
กระบวนการ ห้า ขั้นตอนนี้ดูน่าสนใจใช่ไหมครับ แต่คำถามก็คือ แล้วเราจะนำไปใช้จริงได้ยังไง โดยเฉพาะเมื่อต้องทำงานร่วมกับทีม โชคดีมากครับที่ในยุคดิจิทัลแบบนี้เนี่ย เรามีเครื่องมือที่ทรงพลังมากมายเลย ที่จะช่วยเปลี่ยนไอเดียให้กลายเป็นความจริงได้ง่ายขึ้นครับ
ปัจจุบันมีเครื่องมือดิจิทัลเยอะมากครับที่เปรียบเสมือนห้องปฏิบัติการออนไลน์ของเราเลย อย่างเช่น Miro หรือ Padlet ที่เป็นเหมือนกระดานไวท์บอร์ดไร้ขีดจำกัดให้เราระดมสมองกัน หรือจะเป็น Zoom สำหรับการสัมภาษณ์เพื่อทำความเข้าใจผู้เรียน หรือ Canva ที่ช่วยให้เราสร้างต้นแบบสื่อการสอนสวยๆ ได้ในไม่กี่คลิกเองครับ ตารางนี้สรุปภาพรวมได้ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยครับ จะเห็นเลยนะว่าในแต่ละขั้นตอนของ Design Thinking เนี่ยเราสามารถใช้เครื่องมืออย่าง Miro เพื่อทำกิจกรรมที่เฉพาะเจาะจงได้เลย ตั้งแต่การสร้าง Empathy Map ในขั้นแรก ไปจนถึงการสร้าง Prototype Canvas แล้วก็การทำ Peer Feedback ในขั้นตอนสุดท้าย ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบเลยครับทำให้การทำงานร่วมกันเป็นเรื่องที่ง่าย แล้วก็มีประสิทธิภาพมาก ๆ แต่ว่าคุณค่าที่แท้จริงของ Design Thinking เนี่ยมันลึกซึ้งกว่าการได้แผนการสอนที่ดีขึ้นนะครับ เพราะหัวใจของมันก็คือ การพัฒนานักการศึกษาไปพร้อม ๆ กันเลย
เพราะเมื่อเราได้ลงมือทำในกระบวนการนี้ เรากำลังฝึกฝนทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับครูยุคใหม่ไปในตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการคิดเชิงวิพากษ์ การทำงานร่วมกับผู้อื่น และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความเข้าอกเข้าใจหรือ empathy ซึ่งเป็นรากฐานของการสร้างการเรียนรู้ที่มีความหมายอย่างแท้จริงครับ
และนี่คือภาพสะท้อนที่ผมว่ายอดเยี่ยมที่สุดเลยครับ Design Thinking ไม่ได้สอนให้เราเป็นนักคิดที่เก่งขึ้น แต่สอนให้เรามองเห็นคนอื่นได้ชัดเจนขึ้น เพราะเมื่อเรามองเห็นผู้เรียนของเราชัดขึ้นแล้ว การออกแบบการเรียนรู้ที่มีความหมายมันก็จะตามมาเองครับ
สุดท้ายนี้เลยอยากจะชวนทุกคนกลับไปตั้งคำถามกับตัวเองดูนะครับว่าปัญหาที่แท้จริงในห้องเรียนของเราคืออะไร บางทีคำตอบที่ทรงพลังที่สุดอาจจะไม่ได้อยู่ในการหากิจกรรมใหม่นะครับ แต่อยู่ในการมองเห็นและเข้าใจผู้เรียนของเราให้ชัดเจนยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็ได้ครับ